สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะครับวันนี้เจอกับผมวุฒิออโต้ก็มีรถสวยๆนะครับมาให้รับชมอีกหนึ่งคันนะครับวันนี้อยู่กับตัวสีดำนะครับสุดหล่อแน่นอนบอกเลยว่ามันไม่ใช่ตัว อัลติสตัวธรรมดาคันนี้เป็นตัว อัลติส หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะครับมาในโฉมนะครับปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์คันนี้บอกได้เลยว่าน้อยจริงๆนะครับเพียงแค่ สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นกับราคาเดี๋ยวบอกให้ต้นคลิปเลยนะครับเปิดเลยราคานะคันนี้เพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะหากใครสนใจติดต่อมาจัดไฟแนนซ์ก็ได้หรือจะซื้อสดก็ได้นะครับก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันวันนี้ว่าตัวรถจะสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไล่ตั้งแต่ตัวด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ก็เรื่องของตัวด้านหน้านะเพื่อนๆเห็นเลยนี่ ไฟหน้าเป็นตัวโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี นะครับตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับโลโก้ด้านหน้าเป็นตัวใหม่นี่เห็นไหมนะครับมันจะหล่อเป็น racing ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับสวยมากนะฮะแล้วก็สีสันเนี่ยโดยรวมสวยแล้วก็เรายังรับประกันด้วยนะว่าบอดี้นะคุณผู้ชม ทั้งบอดี้ทั้งคันเลยนะครับไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีหรือว่ากอไม้นะครับหากซื้อไปตรวจเจอนะครับว่ารถเคยมีอย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้อันนี้เราซื้อคืนทันที ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับเรื่องของตัวด้านข้างตัวรถ นี่ ล้อแม็กเห็นไหมนะครับขึ้นชื่อว่าเป็นตัวสปอร์ตนะครับมาจากมันจะมากับตัวยางที่ ค่อนข้างบางนะแม็กใหญ่คันนี้ได้แม็กขอบ สิบเจ็ด ขนาด ห้า รูเห็นไหมคุณผู้ชมนะครับส่วนยางมาเป็นสเปค สองสองห้าทับสี่ห้า ขอบ สิบเจ็ด สวยนะครับมันจะเต็มซุ้มกำลังดีแบบนี้เลยนะกระจกปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับแล้วก็เรื่องของตัวฟิล์มรถเนี่ยนะครับผมได้สั่งทีมงานช่างเนี่ยเบิกติดให้ใหม่แล้วเรียบร้อยรอบคันนะครับกันศาสตร์ติดไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับกุญแจเป็น keyless ให้ดูด้านในสักนิดครับ อ่านี่ด้านในก็จะตกแต่งเป็นสีดำนะครับตัดกับสีแดงแบบนี้เป็นสีดำ piano black ด้วยและดูเบาะคุณผู้ชมดูฮะนี่ฮะรถจะใช้งานมาเยอะมาน้อยนี่ดูปีกเบาะก่อนเลยเห็นไหมปีกเบาะสวยตะเข็บแดงนะครับเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าใช้งานได้ปกติครบถ้วนแน่นอนนะครับแล้วดูเบาะฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าคุณผู้ชมเห็นไหม กริบเลย นะครับสวยจริงนะครับแล้วพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction และออปชั่นนี่บอกได้เลยว่าสุดคุ้มมากๆนะครับทั้งตัว traction control มีมาให้นะครับเซ็นเซอร์แจ้งเตือนการออกนอกเลนนะครับเซ็นเซอร์แจ้งเตือนก่อนการชนพร้อมกับการเบรกให้อัตโนมัตินะคุณผู้ชมมีมาให้ครบเลยและด้านล่างนี่ฮะให้พิจารณานิดนึง เราสามารถปรับสูงต่ำไฟหน้าได้ด้วยนี่อันนี้คือถือว่าดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นิดนึงว่า สี่หมื่น โลจริงไหมนี่นะฮะ ไมล์เดิมไมล์แท้รับประกันนะครับซื้อไปขับสบายใจรถปีใหม่แบบนี้นะครับแล้วก็ดูจอกลางครับ จอกลางนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้ Touch Screen ได้ครบนะครับระบบแอร์เป็นแบบออโต้แล้วคุณคุณผู้ชมลองพิจารณาดูนะพลาสติกนะตัว แอร์เนี่ยยังอยู่เลยนะใหม่มากๆนะครับค่อนข้างใหม่เลยนะครับได้เกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับกล้องมองหลังมีมาเบรกมือเบรกโฮไฟฟ้ามีมาให้ครบ ให้ดูแถวหลังครับ ผมว่าอัลติสเนี่ยเป็นรถที่กว้างนะครับนั่งสบายนะครับและแอร์หลังมีมาเหมาะมากๆนะสำหรับคนที่ขี้ร้อนขี้หงุดหงิดนะและยิ่งเป็นสุภาพสตรีที่คนอะไรเป็นเมนสามสิบเอ็ดวันขี้ร้อนที่โวยวายนะอากาศร้อนนะเนี่ยมีแอร์หลังแบบนี้ผมว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับ อ่าดูด้านท้ายกันสักนิดครับ ท้ายเดิมนะครับไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยเห็นไหม นะครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์นะครับเซ็นเซอร์มีมาครบอันนี้เป็นเซ็นเซอร์เดิมจากโรงงานเขาเลย นะครับ เดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูหน่อยนะครับ นี่ พื้นที่ความจุด้านหลังเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเหมาะมากนะใครที่จะไปวิ่งสนามบินนะครับหรือว่าใช้งานทั่วไปหรือไปวิ่ง Grab Grab Bike Grab Car Lalamove อะไรก็แล้วแต่ คุ้มครับนะส่วนอุปกรณ์นะครับช่วยเหลือฉุกเฉินด้านท้ายมีมาครบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแม่แรงประแจเครื่องมือยางอะไหล่นะครับแล้วก็ซีลทางมะพร้าวในของเดิมทั้งหมด นะครับจะบอกว่ายางอะไหล่นี่เป็นล้อแม็กด้วยอ่ายางแตกไม่มีเขินนะใส่แบบล้อกระทะไม่มีแน่นอนนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูด้านข้างฝั่งขวานิดนึงครับ นี่ ฝั่งขวาเราก็เฉดสีสวยนะครับเป็นสีดำเดิมโรงงานแบบนี้นะครับบุบบี้ลักยิ้มไม่มีโครงสร้างเดิมรับประกันนะครับแล้วก็เรื่องของระบบเบรกเนี่ยได้ดิสเบรกสี่ล้อระบบเบรก เอ บี เอส ด้วย นะครับเดี๋ยวให้ดูมุมนี้นิดนึงแล้วกันนะครับ อ่ามุมมองจากผู้โดยสารด้านหน้าให้ลูกค้าได้ดูในส่วนของตัวเบาะนิดนึง เบาะที่ผมบอกว่าเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ได้ปรับแค่ฝั่งคนขับนะมันสามารถปรับที่ตัวผู้โดยสารด้านหน้าได้ด้วยอ่าแปดทิศทางครบเลยนะครับแผ่นเพจเดิมครับ นี่เห็นไหมปียี่สิบสองเดิมแท้ไม่มีรอยแปะของตัวชั้นทำสีแต่อย่างใดนะครับทุกอย่างเดิมนะต่อมาที่อยากจะให้ดูคือในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่องเดี๋ยวเราไปดูกันคุณผู้ชมนะครับ ในขณะนี้นะครับเราได้ติดเครื่องยนต์อยู่นะครับสตาร์ทเครื่องอยู่เปิดแอร์อยู่เดี๋ยวมาดูกันว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันจะมีการสั่นสะดุดสวิงหรือว่าในช่วงคอมแอร์ที่มันตัดมันติดกันแบบนี้หรือไม่นะเดี๋ยวมาดูกัน นะครับ คันนี้สวยครับซื้อได้ราคาดีด้วย นะเดี๋ยวหารูก่อนนะ ไอ้เรื่องหารูผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อ่ะมาดูครับ นี่เลย เอาตั้งแต่โครงสร้างก่อนนะครับฝากระโปรงเดิมครับน็อตไม่ขยับครับ นะฮะปั๊มต่างๆนะครับตัวรอย spot ต่างๆเดิมหมดทุกจุดนะ sealer ด้านหน้าน่ะกดไปเนี่ยเห็นไหมซีลเดิมหมดเลยนะครับสติกเกอร์เดิมนะครับต่างๆรายละเอียดต่างๆเดิมหมดฉนวนกันความร้อนนะครับมีมาให้อันนี้คือของเดิมเลยนะสะอาดสะอ้านมากๆนะครับส่วนเครื่องยนต์อ่ะให้ดูนิดนึงครับ เครื่องยนต์เดิมนะครับเป็นตัว หนึ่งจุดแปด เบนซินล้วนนะครับเป็นเครื่องยนต์ เอ็น เอ อันนี้จะบอกว่า เดิมๆเขาเลยนะมันจะไม่มีฝาครอบนะครับอันนี้คือตั้งแต่เดิมจากโรงงานเลยเฉพาะรุ่นนี้นะเขาจะไม่มีฝาครอบอันนี้บอกก่อนนะเผื่อบางท่านไม่รู้เพิ่งเข้ามาดูบอกว่าเฮ้ย รถมันถูกถอดหรือเปล่าทำไมฝาครอบเครื่องมันหายไปหรืออะไรแบบนี้อันนี้รับประกันว่ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับสบายใจได้นะครับส่วนตัวแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องเนี่ยผมเปลี่ยนให้ทันทีก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ฝากระโปรงเดิมคันหน้าซ้ายขวาตรงนี้เดิมแน่นอนนะครับ เราตรวจสอบเช็คให้ลูกค้าหมดทุกคัน ก่อนจะนำมาจัดจำหน่ายให้กับ ให้ในบริษัทแบบนี้เนาะก็หากใครสนใจติดต่อเข้ามานะครับ ย้ำให้อีกรอบครับ คันนี้เป็นตัว Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด ตัว GR Sport นะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง กับเลขไมล์ สี่หมื่น กับวันนี้ราคาเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สนใจติดต่อเข้ามาที่ คิว อาร์ Code ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับ และคลิปหน้าผมจะมารีวิวรถไหนให้ดูกันก็ถ้าหากชอบเนาะการรีวิวรถแบบบ้านๆง่ายๆแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ